นี่
เข้าไปยัง
เข้า
มีไหม มีไหมทำไมเอ่ยไม่ลืมให้ เอาอะไร
สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้กำลังจะสอนลูกศิษย์นะครับ ช่างเดียวปาจีนนะครับฝึกหัดตัดรองทรงสูงไถขาวนวลคืนนะครับวันนี้ เรามากันที่ บรรยากาศแบบกลางวันกลางวันกันนะครับช่างเดียวนะครับปาจีนเนี่ยนะครับ
มีค่า น้ำใจ
สวัสดีครับ
กินน้ำกินข้าว
วันนี้ใช้ปัตเตอร์เลียนยี่ห้ออะไรครับ
นี่นั่งจนหลับเลยพี่
ใช้ยี่ห้อ
หาอะไรทานหน่อย
วอลครับ
วอลนะครับเป็นติดคลิปนะแบบมีสายนะครับ
ขอบคุณมากพี่อุตส่าห์ให้ผม
หยอดน้ำมันให้พี่น้องได้ดูหน่อย
ค่ะ
ได้เป็นนักทดลอง
หยดข้างบนถ้าไม่ใช่หยดข้างล่างครับ
รู้
จาก
มาไกล
ไม่หงายปัตเตอร์เลียนขึ้นมา
มา
อ๋อ
ใครเขาหยอดอย่างนั้นน้ำมันเขาหยอดข้างบนเนี่ย
เอาเหรอ
มาสอนที่ได้
สามหยดพอ
ยังไม่กลับเออไม่ใช่ไหมยังไม่ไป
ทีนี้เราก็มากำหนดความขาวหรือว่ายกตั้งฐานขาวนะครับตั้งฐานขาวยังไงนะ
มันก็มีตกบ้างพอตกมันก็ตกยาวพี่ไม่ตกมันก็เว้นไปหลายวัน
อืม หางคิ้ว
แต่เดี๋ยวสอง เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหยุดก่อน
กันยาก็เริ่ม นักท่องเที่ยว
ไม่ ยกเป็นเรื่องขึ้นพี่จะตั้งฐานขาวง่ายๆนะฐานไถขึ้นไปไถขึ้นไปประมาณ 1 ข้อนิ้วอะ
บ้านน้องชายที่ทำงานอยู่นู่น
ลองสูงๆไถขาวหนึ่งคืนนะ
ทำอะไรจับ
ไถขึ้นไปแค่นี้
เนี่ย
จำได้ไหม
ที่ระนองนั่นแหละ
1ข้อนิ้วอ่ะดูเลยครับ
อยู่บ่อน้ำร้อนวารีอ่ะอยู่ในตัวเมือง
อ๋อ ครับ
พี่ถามเราว่าอยู่ใกล้บ่อน้ำร้อนไหม
ครับ เฮ้ยผมไปกับทุกวันเลยถ้าอยู่นั่นผมก็ไปแช่
ไปวิ่งเหรอ
ดันขึ้นหน่อยนิดเดียว
น้ำร้อนพี่
พี่โรไปแช่ร้อน
พอจะสูง
เพราะน้องชายอยู่ตรงนั้นแหละเขาทำไปนี่อยู่
ดีดี นั่นแหละดีเจ้า
เป็นข้าราชการฝ่ายปกครอง
ครับ
เสริม
จะสู้จะขึ้นสูงจะขึ้นสูง
ชาวบ้านเขา
ประมาณนั้นพอแล้วพอแล้ว
ได้ ไป ตามคน
ไถมันเป็นรูปตัวยูสิครับพยาย
ว่า
ใช่
ามแต่งเป็นรูปตัวยูเนี่ย
พี่น้อง
ใช่ไหมแต่งเป็นรูปตัวยูเอาค่อยๆแต่งไป
แก่
นั่นแหละไป ดี ดี
ที่
เขาเรียกว่าตั้งอะไรครับ
ตั้งฐานขาวครับ
ตั้งฐานขาวหรือกำหนดความขาวใช่ไหม
ครับ
ให้เส้นมันต่อเนื่องกันนะ เส้นมันต่อเนื่องกันเป็นรูปตัวยู อย่าสูงนะต้องดูฝั่งนี้ไประวังนะอย่าให้มันสูงกันกว่ากันนะ ต้องให้มันได้1ข้อนิ้วอ่ะ1ข้อนิ้วจากวัดจากตีนผมขึ้นไปเนี่ย
เอาไว้
ไม่ได้พี่เดี๋ยวก็เลย
ในเวลาชาวบ้านเขา เหมือนกับว่าอะไรไปสอนเขาเรียกว่าสอนอะไร
เดี๋ยว
พวก
ให้มันตรงตรงนี้ให้มันตรงอย่าให้มันเอียง ตอนดันมันดันขึ้นตรงๆใช่ไหมอย่าให้
ความรู้
ทำหัวลงมานั่นแหละ ตั้งคำสาวยืน
ย้ายไป ได้ไม่ถึงปี
ถ้าเป็นโบราณนะโบราณเขาจะไถอย่างนี้เลย
พี่ครับ
ไถเลี้ยวขวา
ที่ตั้งอยู่ประมาณ5
ไถเลี้ยวซ้ายเลยใช้ใบมีดครึ่งเดียวไถ เข้าใจนะมุมก็มุมไอ้บนใบหูมันจะ
ทำงานทุกวัน
เป็นพื้นที่ที่แคบนะ
ทำงานทุกวันอยู่
เอาเช็คดิ
ที่จริงวันนี้
ซ้ายขวา
แต่ว่า
เช็คเลยเช็คเลยคือยืนนู่นเช็คเลย ไม่ต้องวางแบตเตอรี่ครับไม่ต้องวางอะไรทั้งสิ้นเลยหยิบแบตเตอรี่ขึ้นมา ไอ้แค่เช็คเฉยๆเธอจะมาวางแบตเตอรี่อะไรขนาดนั้น
วันธรรมดา
เท่าไม่เท่า
ชาเยอะ
เท่าไม่เท่าเร็วๆ2 วิ2 วิอย่านาน
ด้านขวาต่ำกว่านิดนึง
รีบตัดสินใจเลย
มานี่เจออาจารย์ทุกวัน ถ้าไม่มีสอนไม่มา
แปรงปัดสิเอาแปรงมา นั่นแหละจะได้ว่ามันหมดไม่หมดเคลียร์ออกให้หมดเร็ว ดี ไถทิ้งขนคอขนคอขนคอไถเลยมีไม่มีก็ไถ เราอาจจะมองไม่เห็น นั่นแหละไถไปไปเดินไป จะอยู่นานรีบไป อยู่นาน ดี นี่แหละ เราจะตัดผมทรงอะไรวันนี้
รองทรงสูงขาวนวลกลืนครับ
เอารีบถ่ายไป เข้ายัง
เข้าแล้ว
เอาทีนี้ ถอยคันโยกลงมาสุดเลย คำนวณใช่ไหม
ครับ
เอาสไลด์ขึ้นไปหนึ่งเส้น ดันตรงๆขึ้นไป ตรงๆขึ้นไปดันขึ้นไป เชิดเชิดใบมีดขึ้นเลยใช่ไหม เนี่ย นวลยังตอบ
นวลแล้ว
ไปรีบไป ใบหูก็พับลงมาสิครับ สวัสดี มาใช้แปรงปากเป่าก็ได้ นั่นแหละเคลียร์เสร็จผมบอก ดันขึ้นไปเท่าไหร่
หนึ่งเซนครับ
มาในหลุมในหลุมในหลุมอ่ะ มันอยู่หลุมเธอก็ตะแคงมุมใช้มุมเข้าไปใช่ไหมเนี่ย มันดำใช่ไหม ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
เอาไป ไป เชิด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 ขึ้น เชิดไปไม่ขึ้นไปเดินมา เดินมา ดี ดีดีดีเดินมา แปรงแปรงอย่าลืมแปรงปัดด้วย ดีดี เนี่ยขยี้ไปดิมันจะไม่สวย มันแบบดี เดินมา ทำแม่นๆนะแม่นๆ ดี ดี
เดี๋ยวแวะมาเยี่ยม
ดี
ไปดูก่อนว่าเอ๊ะ ตรงไหนไม่ได้
เดี๋ยววันไหนมาโทรมานะทำขนมจีนเลี้ยง
โอ้โหพี่จริงเนี่ย
ตัดเสร็จผมออก
โทรบอก 2 วันล่วงหน้า
ใช่นะครับ
เอาจริงๆเดี๋ยวทำขนมจีนไตปลาเลี้ยง
ปัดออกปัดออก จำเส้นได้ไหมทีนี้ ถอยคันโยกฟันเท่าไหร่
0.2
ถอยขึ้นมา
ใช่เดี๋ยวทำขนมจีนเลี้ยงวันไหน โทรมาถ้าเข้ามาโทรมาเลย
ครับหนึ่ง
ถ้ามาคนโทรก่อนล่วงหน้า 1วัน
เธอยกคันโยกขึ้นสุดก่อนใช่ไหมแล้วก็ถอยลงมันจะง่ายแล้วก็ถอยลง
ครับ ครับ
ถอยพยายามถอยปล่อยหยุดก่อน ปล่อย เนี่ยพยายามใช้นิ้วโป้งในการเตะขึ้นเตะลงเนี่ยนะ ปิดเครื่องก็ได้เนี่ยตั้งฟันศูนย์ใช่ไหม ถอยคันโยกเลือก 0.5 ก็ถอยกดลงมาสุดไง
ไปแล้วพี่
ถ้าจะเอา 0.2 ก็ถอยลงมาครึ่งหนึ่งแค่นี้แล้วก็ลบเส้นใช่ไหมเนี่ยเอา
จ้า
ไม่เอา ไม่ด้วย
แรงเกินอ่ะ
ดู 0.2 ตรงไหนเส้นจำได้ไหมเส้นอยู่ไหน เส้นเธออยู่นี่นี่จำได้ไหมเส้นอยู่นี่นี่ไป นั่นแหละ ดีไปเดินไป ลบเส้น เส้นหายยังตอบ
หายแล้วครับ
ไปไปไป
อืม
ไป ลดน้ำหนัก
ลืมอะไรไหม ลืม
ลืมเดี๋ยวกลับมาใหม่
อย่าสูงอย่าสูงลด
กลับมา
น้ำหนักใช้มุมด้านซ้าย
ลูกค้าเป็นร้านนะคะ
ใบมีดด้านซ้ายหรือด้านขวา เอา ไป
เขาทำได้เหรอมีของนิ่ม
ดี ทีนี้ เอาเบอร์หนึ่งมา สวมเบอร์หนึ่งมาเลย โอ้ยปวดนิ้ว
เฮ็ด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ถึงเวลานั้น
เฮ็ดลูกค้าเลย ไม่สรุปหกฉากเลย
เดี๋ยวไม่ถึงเวลาที่จะสั่งให้ตัดตรงนั้นเอาเดินหวีครับเดินหวีใหม่แนวตั้งเดินมา1 2 3
หนึ่ง สอง สาม สี่
พลิกหวีกลับนั่นแหละเดินมาแอบดูกระจกแป๊บนึง ว่ามันตั้งไหมเนี่ยทรงผมมันตั้งไหมมันมีโคลบ มีเบี้ยวมีเอ็นไหม เล่นแนบยกรอยด้วยนอนหวี เอาจุดที่หนึ่งก่อนสิครับจุดหนึ่งไหน
แนบ
สันหวีพยายามชิดตีนผมมาสันหวี ตีนผมอยู่ไหนตีนผมอยู่นี่ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวยกออกนี่ตีนผมอยู่นี่แนบเลยแนบยกรอยขึ้นไป
แนบยก ลอย
นะ ตัดแนวตั้งด้วยแนวนอนด้วย
แนบ ยก ลอย
แล้วพลิกหวีลงได้ไหมเอาไป เก็บขอบเก็บเหลี่ยม
แนบ ยก ลอย
ใช้หวีนะลงน้ำหนักไปที่ หวีส่วนที่สองเนี่ยส่วนที่สองเนี่ยส่วนที่สองเนี่ย นะหรือไป ตรงเนี้ย เดิน เอาจุดก่อน มีไหม ไปเดินหวีใหม่ เอาเดินหวีใหม่มันดำเห็นมันดำไหมเนี่ย มันเป็นเข้มอยู่เนี่ยเดินหวีใหม่ ตัวนี้สวยเลยใช่ไหมตัวนี้มีขาวมีนวลนะตัวนี้มีแต่ขาวกับดำนะ ใช้หวีส่วนที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ตัด ค่อยๆตัดออกมิลสองมิลเนี่ย นะ ตัดก็ง้างหวีกลับด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ทำเองลุยมาเลย นะ เดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นรองไอ้โซนทุเรียนนะ ส่วนที่หนึ่งครับพี่น้อง จำไว้ตลอดชีวิตเลยนะถ้ามีการไถขาวนวลกลืนให้ใช้หวีส่วนที่
หนึ่ง
ในการเชื่อมเอา เธอจะไหลหรือจะใช้แต่เบอร์สองชั้นที่สองนั่นหรือว่าส่วนที่สองนั่นแหละเอามาเดินใหม่ หนึ่ง ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินไหมเนี่ยนั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สอง สาม สี่
พลิกใช่ไหม
ครับ
เอาเดินเองดีขึ้นไหมเราว่ามันสวยขึ้นไหม
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ต่างจากพวกนี้ไหมอย่างที่มันดำๆเนี่ย แผ่นปลายหวีแผ่นปลายหวีเข้าไปเนี่ย แผ่นปลายหวีส่วนที่หนึ่งเข้าไปเอา นั่นแหละ ดี นั่นแหละดี ดีไหมจำได้ไหมคือตัดแค่เนี้ย จำไม่ได้นะง่ายที่สุดแล้วเนี่ยที่สอนเนี่ยลองทรงสูงไถขาวนุ่มกลืนน่ะ อย่าทิ้งหวีห้ามทิ้งหวีเด็ดขาด นั่นแหละ ค่อยเดินมาทีละหนึ่งหน้าหวีอ่ะ แนวตั้งอ่ะเดินถ้าเธอเดินไม่ดีมันจะตกต่ำตกสูงนะ มันจะอะไรมันจะ แหว่งไปแหว่งมานั่นน่ะ นั่นแหละดี นั่นแหละ ดี ดี พอ ตัวเนี้ยตรงเนี้ยเห็นมันดำไหมเนี่ย เดินมาตักแล้วง้างหวีกลับด้วยเธอง้างปลายหวีกลับด้วย เนี่ย เพื่ออะไรเพื่อให้อะไร ให้ผมมันไม่ ลาดชันไง แล้วก็นอนหวี เนี่ยยกลอย
แนบ ยก ลอยไม่ลง
ตัวนี้ย้ำตรงนี้ออกไป2 มิล ใช้หวีส่วนที่ 1ก็ได้ส่วนที่1
แนบ ยก
แอบดูกระจกแป๊บนึง ความสูงซ้ายขวาเท่ากันไหม ดูกระจกดูกระจก ใส่แว่นตาไหม
ฮะ ตายตายตาย
ไปหาแว่นมา
ไหนวะ แว่นตาหายไปไหน
เวลาดีอยู่13 นาที มันใช้ได้อยู่
แว่นตาเดียวหายไปแล้ว แว่นตาเดียว
พี่ก็หยิบไปปะ
แว่นตาหาย
เจอละ
ว่าเขาหยิบไป
ใส่ตอนไหนวะ
เดินมาตัดตัวเลื่อนมา เธอก็ส่องดูซ้ายขวาสูงเท่ากันไหม ข้อที่1ความสูงเท่ากันแล้วแต่ความนวลไม่เท่ากัน เธอมายืนข้างหน้านี้ เธอสาดสายตามาที่มุมด้านซ้ายเรานั่นน่ะ มีขาวมีนวลโอเคอยู่ใช่ไหม แต่ฝั่งนี้เป็นไง มีขาวมีนวลแต่ตัวนี้ดำใช่ไหมครับใช่ไหม
นำครับครับครับ
อ่ะดูด้วยตัวเองก็ต้องเอาตัวนี้ออกเท่าไหร่2 มิล ลุย
จานไฟดับ
ดี2 มิลใช่ไหม นั่นแหละถ้าตัดเสร็จแล้วรีบไปชะโงกดู ชะโงกดูเท่ากันยัง
แสดงว่าเครื่องมันมีปัญหาแน่เลยนะเดี๋ยว
เท่าไม่เท่า มีใกล้เคียงหรือว่า
มันก็ ใกล้เคียงแต่ว่ามันเหมือนยังหนาอยู่อะครับตรงเนี้ยหนากว่าฝั่งนู้น
ก็สไลด์ออก2 มิล เดินใหม่ เดินใหม่ นั่นแหละ2 มิล เอาเท่าที่ใกล้เคียงกันแล้วก็พอแล้วก็เลิก ไม่มาดูที่นี้มาดู ท้ายทอยเห็นไหมเนี่ย เห็นบริเวณนี้ไหมซ้ายเนี่ยมีขาวนวลกลืนสวยใช่ไหม ขาวนวลกลืนสวยแต่ข้างหลังตรงนี้เป็นไง
ยังเข้มอยู่
มันเข้มอยู่ตอนตรงนี้ออกไป2 มิลตรงนี้2 มิล ตั้งหวีขึ้นจำไว้ตลอดชีวิตว่าอะไร จำหวีให้ถูกข้อที่1จับหวีผิด แล้วข้อที่2จำเรื่องอะไร ให้ใช้ปลายหวี ด้านถี่เนี่ยในการ ตัดทำนวลนะตัดออกไป2 มิล ค่อยๆเดินไป เป็นไง
ดีขึ้นครับ
สวยไหม
แบบนี้
สวยไหม
สวยครับสวย
เอาไปจะทำอะไรก็ทำ ตรงเนี้ย พอเท่าไหร่
1 มิล 2 มิล
สวยไหม
สวย
เลิก
เย
สวยแล้วก็เลิก
้ หมายถึงคนตัดหรือว่าทรงผมครับ
ก็เลิกตัดแล้วทรงนี้มันเมื่อยแล้ว
<laughs>
สวยก็เลิกไงไม่ได้ตัดเลือดเยอะไม่รู้จะจบจะสิ้น
อ๋อ หล่อไหมหล่อไหม
16 นาที อยากจะเรียนตัดผม เหมือนช่างเดียวปาจีนก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะ 0819856234 และ
ฮะ skinhead เหรอเจอ
0819856234 อีกเบอร์ครับ 062-548-399 นะ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับ ช่างเดียวรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเริ่มสนุกแล้วครับ
เริ่มสนุกแล้วใช่ไหม
ใช่
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับรู้สึกว่าเริ่มพอเข้าใจมากขึ้นครับแล้วก็ รู้ว่าจุดไหนที่เราจะต้อง ทำให้มันสวยครับเพราะว่ารู้สึกว่าคนใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มเรียนอ่ะแต่ยังไม่รู้ว่าจุดไหนสวย
ขอดูหน้ากากหน่อย
อยาก
ไม่ถอดออกได้ไหมหน้ากาก
ก็คือครับแต่พอเรียนไปเรื่อยปุ๊บอ่ะเราจะรู้ไปเองครับว่า จะทำไงให้มันออกมาสวย อืมนะแล้วตอนนี้คือมันก็เริ่มเห็นภาพมากขึ้นมันก็ จากความแบบ ความกดดันความเครียดที่เกิดจากการเรียนก็ค่อยๆหายไปครับมันก็ดีขึ้นเริ่มสนุกขึ้น
แล้วเธอไปเครียดเรื่องอะไรตอนนี้
ก็ไม่เครียดแล้วไง
เครียดเรื่องผู้รับเหมาพูดไปเลย
เครียดเรื่องผู้รับเหมา
ยังทำงานไม่ได้ดังใจ
ไม่ใช่ได้ดังใจครับ
เอาใหม่ช้าๆยังทำงานไม่ได้ดังใจ
ยังทำงานไม่ได้ดังใจอ๋อ
ทีเนี้ยช่างเดียวจะทราบข่าวว่า จะเตรียมเปิดร้านแล้วยังเรียนไม่จบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะหารายได้พิเศษแล้ว
ครับ
ประมาณนี้แล้วคิดว่าให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ให้คะแนนตัวเองเหรอครับ
กี่คะแนน
กับหัวนี้ใช่ไหม
ใช่ทรงนี้
ให้ตัวเอง7 เต็ม 10
70%
ครับ
โอเค อาจารย์ใหญ่ให้ 80 คะแนน
ขอบคุณครับ
ผ่านไปหากินได้แต่ว่าผมชายยังต้องมีเรื่องของการขอบกันจรนะแล้วก็ลงไปมิดโซนถูกไหม แล้วก็มีการโกนหนวดโกนเคราใช่ไหมอันนั้นเป็นสาย barber แต่ว่าถ้าเราทำได้เราก็ทำ มันจะเพิ่มมูลค่าให้เรา ครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย